อูริโกฟรุกโตสุขภาพดีในทุกวัน อูริโกฟรุกโตไม่พบแค่เรื่องวันนี้ท้องผูกเคยเป็นปัญหาใหญ่ ยาระบายที่ในใจ แต่วันนี้มีทางเลือกใหม่ฟรุกโตช่วยได้ไม่สักครั้ง ดีดูจริงดูแลลำไส้คล่องตัวไม่มีแผลเด็กเล็กผู้ใหญ่ใช้ได้ทุกวัยสุขภาพดีแค่วันละซองปัญหาท้องผูกในทุกวัน แค่ฟรุกโตทำให้สบายใจสุขภาพดีเริ่มต้นง่ายๆลองดูสิแล้วคุณจะรักมันอูริโกฟรุกโตท้องไม่ผูกอีกแล้วกินง่ายไม่ยุ่งยากใครๆก็ชอบ อูริโกฟรุกโตสุขภาพดีแน่นอนวันละซองเท่านั้นสุขภาพดีไปตลอดฟรุกโตฟรุกโตสุขภาพลำไส้ที่ใครก็รักฟรุกโตฟรุกโตช่วยได้ทุกวัยสุขใจทุกวันไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแค่ซองทุกเช้าก็สบายลำไส้ดีชีวิตก็สดใสสุขภาพดีเห็นผลได้จริงฟรุกโตปลอดภัยสำหรับทุกคนเด็กและผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เลยภูมิคุ้มกันเสริมแต่เปลี่ยนไปแค่ฟรุกโตชีวิตก็ดีหมดปัญหาท้องผูกในทุกวัน แค่ฟรุกโตทำให้สบายใจสุขภาพดีเริ่มต้นง่ายๆลองดูสิแล้วคุณจะรักมันอูริโกฟรุกโตท้องไม่ผูกอีกแล้วกินง่ายไม่ยุ่งยากใครๆก็ชอบ อูริโกฟรุกโตสุขภาพดีแน่นอนวันละซองเท่านั้นสุขภาพดีไปตลอดฟรุกโตฟรุกโตสุขภาพลำไส้ที่ใครก็รักฟรุกโตฟรุกโตช่วยได้ทุกวัยสุขใจทุกวัน ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป แค่หนึ่งซองทุกเช้าก็สบาย ลำไส้ดีสุขภาพกายและใจฟรุกโตช่วยดูแลทุกวันให้คุณได้ยิ้มได้ตลอดไปอูริโกฟรุกโตท้องไม่ผูกอีกแล้วกินง่ายไม่ยุ่งยากใครๆก็ชอบ อูริโกฟรุกโตสุขภาพดีแน่นอนวันละซองเท่านั้นสุขภาพดีไปตลอดฟรุกโตฟรุกโตสุขภาพลำไส้ที่ใครก็รักฟรุกโตฟรุกโตช่วยได้ทุกวัยสุขใจทุกวันอูริโกฟรุกโตสุขภาพดีในทุกวัยอูริโกฟรุกโตท้องไม่ผูกสุขภาพมั่นใจอูริโกฟรุกโตสุขภาพดีในทุกวันอูริโกฟรุกโตไม่พบแค่เรื่องวันนี้ท้องผูกเคยเป็นปัญหาใหญ่ ยาระบายที่ในใจ แต่วันนี้มีทางเลือกใหม่ฟรุกโตช่วยได้ไม่สักครั้ง ดีดูจริงดูแลลำไส้คล่องตัวไม่มีแผลเด็กเล็กผู้ใหญ่ใช้ได้ทุกวัยสุขภาพดีแค่วันละซองปัญหาท้องผูกในทุกวัน แค่ฟรุกโตทำให้สบายใจสุขภาพดีเริ่มต้นง่ายๆลองดูสิแล้วคุณจะรักมันอูริโกฟรุกโตท้องไม่ผูกอีกแล้วกินง่ายไม่ยุ่งยากใครๆก็ชอบ อูริโกฟรุกโตสุขภาพดีแน่ นอนวันละซองเท่านั้นสุขภาพดีไปตลอดฟรุตโตฟรุตโตสุขภาพลำไส้ที่ใครก็รักฟรุตโตฟรุตโตช่วยได้ทุกวัยสุขใจทุกวัน ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป แค่ซองทุกเช้าก็สบายลำไส้ดีชีวิตก็สดใส สุขภาพดีเห็นผลได้จริงฟรุตโตปลอดภัยสำหรับทุกคนเด็กและผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เลย ภูมิคุ้มกันเสริมแต่เปลี่ยนไป แค่ฟรุตโตชีวิตก็ดีหมดปัญหาท้องผูกในทุกวัน แค่ฟรุตโตทำให้สบายใจ สุขภาพดีเริ่มต้นง่ายๆลองดูสิแล้วคุณจะรักมันอูริโคฟรุตโตท้องไม่ผูกอีกแล้วกินง่ายไม่ยุ่งยากใครๆก็ชอบ อูริโคฟรุตโตสุขภาพดีแน่นอนวันละซองเท่านั้นสุขภาพดีไปตลอดฟรุตโตฟรุตโตสุขภาพลำไส้ที่ใครก็รักฟรุตโตฟรุตโตช่วยได้ทุกวัยสุขใจทุกวัน ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป แค่หนึ่งซองทุกเช้าก็สบาย ลำไส้ดีสุขภาพกายและใจ ฟรุตโตช่วยดูแลทุกวันให้คุณได้ยิ้มได้ตลอดไปอูริโคฟรุตโตท้องไม่ผูกอีกแล้วกินง่ายไม่ยุ่งยากใครๆก็ชอบ อูริโคฟรุตโตสุขภาพดีแน่นอนวันละซองเท่านั้นสุขภาพดีไปตลอดฟรุตโตฟรุตโตสุขภาพลำไส้ที่ใครก็รักฟรุตโตฟรุตโตช่วยได้ทุกวัยสุขใจทุกวันอูริโคฟรุตโตสุขภาพดีในทุกวัยอูริโคฟรุตโตท้องไม่ผูกสุขภาพมั่นใจ